สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็พามาพบกับบอนสีนะคะ บอนสีบับเบิ้ลแล้วก็สตรอเบอรี่สตาร์นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นบับเบิ้ลนะคะที่ปุ้ยเคยซื้อในช่วงบอน ที่มีราคาแพงนะคะ ตอนนั้น ซื้อมาต้นหนึ่งนะคะ ราคา300กว่าบาทนะคะ บับเบิ้ลแต่ตอนนี้ก็ ราคาก็ถูกลงมาบ้างแล้วนะคะทุกคน มีสีที่แดงสดแล้วก็สวยมากนะคะ ก้านของเขาก็จะออก สีดำๆ ไม่ถึงกับว่าดำสนิทนะคะทุกคน จะออกน้ำตาลเข้มๆนะเนาะ อันนี้ปุ้ยลองปลูกฟอร์มกอดูนะคะเพื่อนๆ ลองทำฟอร์มกอดูนะคะ ก็ จากที่ปุ้ยได้ ทำการขยายผ่าหัวเนาะ กระถางนี้ปุ้ยก็จะใส่ทั้งหมด4ชิ้นนะคะ ก็งอกทั้งหมดค่ะเพื่อนๆจะไม่มีเน่าเลยสักต้นเดียวนะคะ ปุ้ยก็เลยลองเลี้ยงทำฟอร์มกอดูก็ นี่นะคะ แต่จริงๆแล้วปลูกหนึ่งกระถาง หนึ่งกระถางต่อหนึ่งต้นนะคะ ก็สวยเหมือนกันค่ะเขาก็จะใบเยอะแล้วใบเขาไม่ค่อยร่วงโรยนะคะทุกคน เขาจะอยู่ของเขาอย่างนั้นแหละค่ะ จะไม่ค่อยอันนี้หนึ่งต้นเนาะ นี่นะคะ สวยนะคะใบแดงแป๊ดเลย ใบเขาจะไม่ค่อยแบบเหี่ยวเหลืองเร็วนะคะก็จะอยู่คงที่คงทนอย่างนี้นานอยู่ อันนี้คือลองนะคะจริงๆก็อยากแยกใส่กระถางใหม่แล้ว จะให้เขาอยู่ ต้นละหนึ่งกระถางเนาะจะดีกว่าอีกนะ เพราะอยู่อย่างนี้เหมือนจะโตช้าหรือเปล่า นี่นะคะหนึ่งต้น อันนี้หนึ่งต้น ต้นนี้ก็จะเล็กหน่อย มีสองใบเอง เดี๋ยวว่างๆก่อนเดี๋ยวปุ้ยจะ แยกใส่กระถางเดี่ยวนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ อยากได้หัวให้ใหญ่ๆเนาะ เพราะว่าจะทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ นี่นะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็ อดไม่ได้ค่ะกับอาการแบบนี้นะคะ แก้ยากอยู่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆโดนฝนโดนละอองฝนนะคะก็จะเป็น แต่อันนี้ใบแก่แล้วนะคะ ก็ยังไม่ได้เด็ดออก แตกหลอดดีค่ะ เรื่องแตกหลอดนี้คือไม่ต้องพูดถึงเลย เลี้ยงง่ายค่ะเพื่อนๆ ปุ้ยก็ไม่ได้ใส่ อะไรมากมายนะคะเพื่อนๆ ก็มีน้ำจุลินทรีย์อย่างเดียวนะคะ แต่ก็มีพ่นยาบ้างยาเพลี้ยนะคะ เพราะว่า มันจะมีเพลี้ยขาวๆชอบมาตอมชอบมาเกาะ ตามโคนตามอะไรแล้วผลสุดท้ายก็ทำแบบ ให้เน่าไปเลยประมาณเป็นเชื้อราไปเลยอย่างเงี้ยเพื่อนๆ อันนี้ก็ ใบซีดนะคะ จะต้องแยกออก ต้นหนึ่ง นี่นะคะเพื่อนๆสวยเหมือนกันค่ะ ใบก็แดงสดก้านเขียว นี่นะคะ กระดูกเขียว เขียวชัดเจนค่ะ เขียวชัดเจน เดี๋ยวมาดูสตรอเบอรี่สตาร์กันบ้างนะคะ อันนี้ก็ ซื้อมาในช่วงที่มีราคาสูงเหมือนกันนะเพื่อนๆ ตอนนั้น ตอนแรกเลี้ยงไม่โตเลยค่ะ เลี้ยงแล้วก็ ยิ่งเล็กลงเล็กลง พอเราแกะดูไอ้นี่ ดูหัวมันนะคะ หัวเน่า เริ่มเน่าปุ้ยก็เลยผ่าเลย ปุ้ยก็เลยทำการผ่านะคะ แล้วก็ เอาไป ผ่าเป็นชิ้นเล็กๆเนาะทำเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ขยายต่อไปเลย ขึ้นค่ะทุกคนขึ้นหมด ทุกชิ้นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นลูกของเขานะที่ปุ้ยผ่าไว้ ก็โตแล้ว แต่อันนี้ยังไม่ค่อยกัดสีแบบแป๊ดแป๊ดเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่าสวยแหละ นี่นะคะ อันนี้ต้นแม่ เหมือนกำลังจะออกดอกนะคะเพื่อนๆ เนี่ย เหมือนกำลังจะออกดอก แต่ก็ผสมไม่เป็นหรอกปุ้ยยังไม่เคยผสมจากเกสรสักทีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สวยเหมือนกันค่ะ เลี้ยงนอกตู้นะคะ ไม่ได้อบไม่ได้อะไรนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปุ้ยไม่อยากเลี้ยง แบบใส่อบแบบนั้นนะคะ กลัวเขาแบบไม่แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเลี้ยงตั้งแต่เล็กมาก็จะเลี้ยงแบบอยู่นอกตู้ตลอด เพื่อเขาจะได้ปรับ ตัวกับธรรมชาติที่แบบไม่ต้องอบมาค่ะ ต้นเขาจะได้แข็งแรงแล้วก็โตแบบธรรมชาติไปเลย นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็เลี้ยงไว้ทำพันธุ์เหมือนกันค่ะ เลี้ยงเอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไป นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ยังมีไม่มากนะคะ อันนู้นนิดอันนี้หน่อยนะคะทุกคน นี่นะคะ ชอบมากค่ะบับเบิ้ลสีแดงแบบสดระเรื่อเลยอะ นี่นะคะเพื่อนๆ